กระเป๋าทรงหมอนกับกระเป๋าสตางค์ใบยาว รุ่นนี้ เป็นเซตที่เข้ากันได้ดีนะคะ เดี๋ยวพี่พาไปดูว่ากระเป๋าทรงหมอนสามารถใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นำกระเป๋าจากโค้ชนะคะ เข้าเซตกันเลยค่ะ สีเดียวกัน แต่คนละรุ่นนะคะ ใบหนึ่งเป็นหมอนเรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ขนาด สิบ นิ้วครึ่ง อีกใบหนึ่งเป็นกระเป๋า wallet ที่สามารถใส่โทรศัพท์ได้ มีสายคล้องมือ คล้องแขนได้ สามารถใช้งาน ใส่เข้าไปในกระเป๋าทรงหมอนใบนี้ได้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ กระเป๋าทรงหมอนนะคะ อย่างที่บอกสามารถใช้งานได้หลากหลาย มีสายยาว cross body ได้ shoulder bag ได้ หรือจะใช้งานแค่ top handle ก็ได้ ใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
บางคนไม่อยากจะแยกโทรศัพท์ เพราะว่ามันกลัวจะหาลำบากนะคะ ก็ใช้ตัว กระเป๋าใบนี้ค่ะ ใส่ โทรศัพท์นะคะ
อย่างที่เห็นไปแล้วนะคะ ถูกใจชอบใจซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลค่ะ